สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ เรื่องราวของเงินดิจิตอลนะครับกับกรณีขั้นตอนการตรวจสอบเพื่อให้ทุกอย่างเนี่ยเป็นไปตามกฎหมายล่าสุดครับ แนวหน้าพาดหัวข่าวบอกว่าดิจิตอลวอลเล็ตผู้ตรวจการแผ่นดินรับคำร้องสอบนโยบายแล้วเร่งรวบรวมข้อเท็จจริง เนื้อหาใจความนะครับ นายสมศักดิ์สุวรรณสุจริตซึ่งเป็นประธานผู้ตรวจการแผ่นดิน ได้กล่าวถึงกรณีที่นางวิรังรองทัพรังสีซึ่งเป็นประธานเครือข่ายมหาวิทยาลัยเพื่อการปฏิรูปประเทศได้ยื่นเรื่องถึงผู้ตรวจการแผ่นดินพร้อมกับ นำเอาความเห็นของนักวิชาการขอให้วินิจฉัย และส่งความเห็นไปยังศาลรัฐธรรมนูญหรือศาลปกครอง เกี่ยวกับนโยบายแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ตจำนวน หนึ่งหมื่น บาทของรัฐบาล เนื่องจากเห็นว่าอาจจะขัดต่อรัฐธรรมนูญและกฎหมายวินัยการเงินการคลัง ซึ่งเรื่องนี้นะครับนายสมศักดิ์บอกว่าอย่างนี้ครับ ผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยได้รับเรื่องแล้วนะครับแต่ว่ายังอยู่ระหว่างการแสวงหาข้อเท็จจริงอยู่ เพราะว่ารัฐบาลเนี่ยก็ยังไม่มีความชัดเจนเกี่ยวกับนโยบายและก็แนวปฏิบัตินะครับเมื่อมีความชัดเจนเมื่อไหร่ผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยก็จะนำเรื่องนี้มาพิจารณาให้ความเห็นและก็ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ความเห็นข้อมูลแล้วนำไปเทียบกับหลักกฎหมาย ถ้าหากว่าเข้ากับเงื่อนไขที่สามารถจะส่งต่อไปยังศาลรัฐธรรมนูญหรือศาลปกครองได้เนี่ยก็จะดำเนินการต่อทันทีนะครับ แต่ช่วงนี้ขณะนี้เนี่ยต้องดูข้อเท็จจริงแล้วก็ความชัดเจนก่อนนะครับเพื่อพิจารณาว่าจะขัดหรือไม่ขัดต่อกฎหมายนะครับ นักข่าวก็ถามถึงข้อห่วงใยของผู้ที่เคยเป็นผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยและก็นักวิชาการรวมถึงจากหลายๆฝ่ายซึ่งมองว่านโยบายนี้เนี่ย อาจจะไปส่งผลกระทบต่อภาระงบประมาณ ทางผู้ตรวจการแผ่นดินจะมีการหยิบยกขึ้นมาหารือแล้วก็ทำเป็นข้อเสนอแนะ ไปถึงรัฐบาลหรือไม่ คำถามนี้ประธานผู้ตรวจการแผ่นดินอธิบายความบอกว่าอย่างนี้ครับ การแสวงหาข้อเท็จจริงของผู้ตรวจการแผ่นดินก่อนที่จะออกคำวินิจฉัยที่จะส่งไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย จะนำโดยการนำเอาความเห็นของทุกฝ่ายทั้งนักวิชาการและก็ของส่วนงานราชการที่รับผิดชอบเอามาประมวลก่อนนะครับ แล้วก็พิจารณา นักข่าวก็ถามย้ำว่ารัฐบาลจะต้องมีความชัดเจนในประเด็นนี้ก่อนหรือไม่ ผู้ตรวจการแผ่นดินระบุว่า จะต้องมีความชัดเจนก่อนครับไม่อย่างนั้นเนี่ยผู้ตรวจการแผ่นดินจะพิจารณาไม่ได้นะครับว่าขัดหรือไม่ขัดกับกฎหมายเนื่องจากว่าเรายังไม่ทราบรายละเอียดว่าจะดำเนินการอย่างไรและหลังจากที่ผู้ตรวจการแผ่นดินได้แสวงหาข้อเท็จจริงจากทุกฝ่ายแล้วเนี่ยถึงจะทำความเห็นและก็ข้อเสนอแนะไปยังคณะรัฐมนตรีได้นะครับ เรารับไว้แล้วครับตอนนี้อยู่ระหว่างการแสวงหาข้อเท็จจริงเพิ่มเติม หลังจากที่มีความชัดเจนว่าในส่วนของรัฐบาลเนี่ยจะดำเนินการอย่างไรลักษณะแบบไหนแล้วเราก็จะนำเอาประเด็นข้อเรียกร้องให้รัฐบาลได้ชี้แจงในเบื้องต้นต่อไปนะครับ